สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พาพี่ๆมาชมผ้านะคะสมปักปุมสมปักริ้วนะคะ รุ่นนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตระกูลผ้านะคะ ที่มีขนาดกว้าง 1 เมตรยาว 3 เมตรขึ้นไปนะคะ แบบนี้จะเรียกว่าสมปักริ้วนะคะ ที่ปลายผ้าจะเป็นหน้านางในตัวแบบนี้นะคะ หรือว่าบางลายก็จะเป็นลายผ้าที่เป็นหน้านางเจจั่วแบบโบราณนะคะ ก็มีให้ชมนะคะ ค่อนข้างหลากหลายเลย รุ่นตระกูลพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ลูกค้าจะเก็บไปสะสมนะคะ ก็คือเก็บไว้ให้ บุตรหลานบวชก็นุ่งได้นะคะ นุ่งหน้านาง นุ่งชายพก นุ่งโจงกระเบนนะคะ ก็ทำได้ ซึ่งตระกูลพวกนี้เนื้อจะแน่นมากๆเลย เหมาะสำหรับงานนุ่งสดมากๆเลยนะคะ ลายค่อนข้างสวยเลยพี่ๆเป็นอีกหนึ่งไอเทมนะที่พี่ๆควรมีนะคะ
ไปนี่ไป
สวยมากนะคะพี่ๆขานี่เลยอีกหนึ่งลายของทางร้านนะคะ ที่เรานำมาให้ชมในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลายนาคน้อยนะคะ ลายนาคน้อยล้อมคมพระอาทิตย์ นี่ค่ะ ตระกูลนี้จะละเอียดมากจะมีในเรื่องของการทอแบบแซมหางกระรอกนะคะ ค่อนข้างสวยเลยท่านใดที่แบบ แวะเวียนไปชมในไลน์ก็สามารถขอชมนะคะ ได้ สวยมากราคาไม่แรงนะคะ จาก 5,500 บาทนะคะ อยู่ที่ 4,200 เท่านั้นเนาะพี่ๆเนาะค่อนข้างจะสวยมากๆนะคะ ควรมีไว้อีกสักหนึ่งชิ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ